ในสังคมปัจจุบันเราคงเคยเห็นข่าวของดารานักแสดงที่มีชื่อเสียง หรือนักข่าว ที่มีชื่อเสียง เป็นคนเก่ง เป็นคนดีที่สังคมยกย่อง แต่มีมาวันหนึ่งเขาได้ทำผิดกฎหมาย และเขาก็จะต้องถูกตัดสินให้ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ มนุษย์ก็คือมนุษย์ไม่ได้สมบูรณ์แบบดีไปเสียทุกอย่าง ส่วนใหญ่แล้วเมื่อมีชีวิตอยู่ในเรือนจำ เขาได้ให้สัมภาษณ์ออกมาว่าเขารู้สึกเครียด เนื่องจากเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง และเขาคิดเสียดายถึงวันเวลา ถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะไม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายนั้นเลย แต่มันก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ พวกเขาต้องยอมรับความจริงและอยู่ในเรือนจำนั้นให้ครบจำนวนปีที่กำหนด หลายปีต่อมา บางคนได้รับการปล่อยตัวจากคุก พวกเขาบางคนกลับมาประกอบอาชีพตามเดิม มีคนให้โอกาส แต่บางคนออกมา และหลายคนในสังคมก็ไม่ได้อยากให้โอกาสเขาเนื่องจากเขาเป็นคนคดโกง ชีวิตที่ได้ดำเนินดีมาโดยตลอด แต่ต้องมาผิดพลาดเพียงเพราะเรื่องเดียว ทำให้ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกเลยจริงๆ และไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ แต่มีคำพูดหนึ่งจากหนังสือที่เขียนถึงสติปัญญาคำสอน ได้ให้แง่คิดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ได้บอกเอาไว้ว่า การเฆี่ยนที่ให้เป็นบาดแผล ก็ขจัดความชั่วเสีย การโบยตีชำระล้างส่วนลึกภายใน เราคงจะต้องถามจากผู้ที่ถูกลงโทษ เพราะเขาจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดทุกอนูของบทลงโทษ และเป็นคนบรรยายได้ดีที่สุดว่าเขาเสียใจเพียงไรจากความผิดพลาดครั้งนั้น บทลงโทษอาจจะเป็นบทลงโทษที่รุนแรง แรงจนไม่อาจจะลืมได้ไปจากชีวิตนี้ แต่ถ้อยคำจากหนังสือแห่งสติปัญญาได้บอกเอาไว้ว่า นั่นแหละเป็นบทลงโทษที่เหมาะสม เป็นบทลงโทษที่จะเป็นตัวป้องกันการทำความผิดได้เป็นอย่างดี เป็นบทลงโทษที่สอนบทเรียนต่างๆ ที่จะไม่ได้ถูกลืมไปอย่างง่ายดาย บทลงโทษจะเป็นบทเรียนที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่าคำสอนและวิธีอื่นๆ ซึ่งอาจจะอ้อมมากกว่านี้ บทลงโทษที่อาจจะเป็นแผลของชีวิต แต่เพื่อเตือนสติไม่ให้ลืมไปตลอดชีวิต และไม่มีทางที่จะกลับไปทำสิ่งผิดนั้นอีก ในหนังสือประวัติศาสตร์ของอิสราเอล มีกษัตริย์บางพระองค์ได้รับการตัดสินลงโทษจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และเขาก็เจ็บปวด แต่เขายังต้องดำเนินชีวิตตั้งต้นใหม่กลับตัวใหม่ ต่อไปไม่ว่าจะมีอุปสรรคสักเพียงไร จะมีคนศรัทธากับเขาเหมือนเดิมหรือไม่ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ชื่อของท่านก็เป็นที่ยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จ และถูกบันทึกชื่อไว้ในพระคัมภีร์ของคริสเตียนให้คนได้อ่านจนถึงทุกวันนี้ ถ้าใครกำลังเจอบทลงโทษ ก็ขอเป็นกำลังใจ เพราะบทลงโทษจะเป็นน้ำชำระล้างสิ่งสกปรกส่วนลึกในจิตใจ ที่มันจะทำให้เราไม่ชะล่าใจกลับไปทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะอาจจะไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ ที่จะจัดการความดื้อด้านในตัวของเราได้ การลงโทษที่เกิดขึ้นในครอบครัวอาจจะดูรุนแรงจนลูกๆไม่สามารถจะลืมได้และเป็นบาดแผลที่ติดอยู่ในจิตใจ แต่ก็เป็นบทลงโทษที่จะจัดการความดื้อรั้นของลูกได้อย่างเสร็จสรรพด้วยวิธีการลงโทษนั้น และการลงโทษจะไม่ได้มีไปตลอดชีวิต เมื่อเรื่องราวคลี่คลาย เมื่อลูกละทิ้งความดื้อดึง และกลับตัวกลับใจใหม่ ความรักจะกลับคืนครอบครัวเหมือนเดิม การเฆี่ยนที่ให้เป็นบาดแผลก็ขจัดความชั่วเสีย การโบยตี ชำระล้าง ส่วนลึกภายใน สวัสดีครับ